สาเหตุคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเกิดจากปัจจัยเสี่ยงของอาหารที่ไขมันสูงเนี่ย 82.3% โรคของการสะสมไขมัน 67.2% และขาดการออกกำลังกายเนี่ย 56.1% แต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะที่ทานอาหารไขมันต่ำน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์และออกกำลังกายเป็นประจำแต่คอเลสเตอรอลก็ยังสูงเกินเกณฑ์ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจกลไกของร่างกายในการจัดการกับคอเลสเตอรอลกันก่อน ตับเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการผลิตน้ำดีค่ะที่ทำมาจากคอเลสเตอรอลแล้วเก็บเอาไว้ในถุงน้ำดี เมื่อเราทานอาหารเข้าไปเขาก็จะไปส่งสัญญาณให้กับร่างกายของเราปล่อยน้ำดีออกมาย่อย ตอนนี้เราก็จะมีทั้งคอเลสเตอรอลที่จากร่างกายผลิตใช่ไหมและก็จากอาหารด้วย ซึ่งคอเลสเตอรอลมันเป็นของมีค่าค่ะ ร่างกายจึงมีกลไกในการดูดกลับทางกระแสเลือดแม้เราจะทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลน้อยลง แต่ร่างกายของเราก็ยังผลิตและดูดกลับไปอยู่ดีทำให้คอเลสเตอรอลของเราแทบไม่ลดลงเลย แต่ถ้าเราเคลือบคอเลสเตอรอลที่มาจากอาหารและน้ำดีได้ทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถดูดกลับไปได้ มันก็จะเป็นผลให้คอเลสเตอรอลของเราลดลงได้นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เคลือบคอเลสเตอรอลอยู่นั้นก็คือไฟเบอร์สูตรเฉพาะตัวนี้ไง ซึ่งเขาได้รับการรับรองข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการแพทย์เลยนะคะ ว่ามีถึง 4 กลไกช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลทั้งจากน้ำดีและอาหารของเราลดการสร้างคอเลสเตอรอลจากภายในร่างกายรวมถึงทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกำจัดคอเลสเตอรอลได้ดีขึ้นอีกด้วย ปกติซีจะเป็นคนไม่กินของหวานไม่กินของมันไม่กินของทอดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคอเลสเตอรอลโดยปกติก็จะสูงมากๆอยู่แล้ว ทานต่อเนื่องเช้าเย็นก่อนอาหารทุกมื้อเลยนะ ต่อเนื่อง 1 เดือนนี่คือผลลัพธ์เป็นยังไงล่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากปรึกษาเพิ่มเติมสามารถทักมาถามก่อนได้เลยนะ แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย